ก็ต้องบอกเลยนะคันนี้เป็นช่วงล่างไดซัสก็คือตัวท็อปสุดช่วงล่างจะไม่เหมือนตัวธรรมดานะ แล้วก็มีแบตเตอรี่เท่ากันแต่มีมอเตอร์สองตัวแรงม้าเยอะกว่า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับรถ MPV นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปก็คือเจ้า Denza D ไนน์ นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกับเขานะครับ หรือคือเอาง่ายๆนะรถคันนี้เป็นรถนั่งนะก็คือเน้นนั่งอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ใหม่รูปแบบใหม่ก็คือส่งรถไปรับเราที่บ้านเลยนะครับแล้วเราก็นั่งมานะครับ อ่า Denza เนี่ยเขามีสองรุ่นนะรุ่นแรกนะเขาเปิดตัวที่ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นท็อปนะครับก็คือสองล้านกลางๆนะครับก็เรียกว่าออปชั่นต่างๆก็แล้วแต่คุณเลยคุณชอบตัวไหนก็เลือกใช้ตัวนั้นนะครับหน้าตาภายนอกอย่างที่เราเคยรีวิวไปแล้วแหละว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกันหมดทุกอย่างแตกต่างกันที่ออปชั่นบางอย่างนะครับพวกช่วงโล่งช่วงล่างพวกออปชั่นอำนวยความสะดวกต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาที่แตกต่างกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูครับว่าการนั่งเดินทางกับเจ้า Denza D ไนน์ เนี่ย จะนุ่มสบายสะดวกสบายแค่ไหนนะครับกับรถ MPV เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ครับไปกันครับ นี่นะครับประตูไฟฟ้านะนั่งสบาย ครับนี่ ปิด อ่าก็เรียกว่า หรูหราสะดวกสบายนะครับกับเจ้า Denza D ไนน์ เป็นรถ MPV ไฟฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปอยุธยานะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าเป็นอะไรกันบ้างครับตอนนี้เราก็อยู่ในเจ้า Denza D ไนน์ Performance All Wheel Drive นะครับตัวนี้นะครับเป็นสองมอเตอร์นะสามร้อยกว่าแรงม้านะครับแล้วก็ที่เขาเคลมไว้คือวิ่งได้ห้าร้อยเกือบหกร้อยกิโลเมตรต่างจากรุ่นขับสอง ตัวธรรมดาที่ราคาไม่ถึงสองล้านเนี่ยอยู่นิดเดียวเองนะครับ ซึ่งใช้งานจริงถ้าให้พูดกันตรงๆก็คงไม่ถึงที่เขาเคลมอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสขับกันไปที่อยุธยานะครับก็มากับพี่บอลพี่เจี๊ยบนะครับ ก็ เต็มคันของเราโอเคเลยเรียกว่านั่งกันข้างหลังมานั่งได้ประมาณอีกสองคนนะครับแล้วก็มีน้อง instructor มาด้วยแอบอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ ก็ ตอนแรกเราว่าจะนั่ง เพราะว่าดูคอนเซปต์เขาบางทีเขาบอกว่าเหมือนว่าจะอยากให้เรานั่งสบายๆนะ แล้วให้น้องขับให้เราบอกว่าเราขอขับเองด้วยนะครับ ก็เลยมาลองดูนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะคันนี้เป็นช่วงล่างไดซัสก็คือตัวท็อปสุดช่วงล่างจะไม่เหมือนตัวธรรมดานะ แล้วก็มีแบตเตอรี่เท่ากัน แต่มีมอเตอร์สองตัว แรงม้าเยอะกว่า แล้วก็พวก อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ต่างกันเล็กน้อยนะครับนะนะครับ แต่ได้ได้พวกช่วงล่างพวกอะไรที่ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นหน้าหลัง all wheel drive นะครับ ราคาเพิ่มขึ้นอีกพอสมควรเลยนะครับสองล้านหกปลายๆนะนะครับ กับล้านกับไม่ถึงสองล้านนะ อันนี้คุณก็ต้องไปลองดูนะว่าคุณชอบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสขับไอตัวเริ่มต้นในเที่ยวเที่ยวขากลับขาไปเราขับตัวท็อปไปก่อนนะครับ ก็ขึ้นมานั่งก็ผมว่านะสบายมาก เพราะว่ารถใหญ่ๆอย่างเงี้ย พอเป็นรถไฟฟ้าแรงบิดดีมาก เหยียบปุ๊บไปเหยียบปุ๊บไปนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเขาค่อนข้างนุ่มนะ นุ่มนุ่มนุ่มหนึบหนึบนะครับ ก็ คนนั่งนะอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเออแต่หลังๆเนี่ยอาจจะรู้สึกได้บ้าง เพราะว่า ช่วงล่างแบบนี้มันมันจะไม่ได้แข็งเหมือนโช้คธรรมดานะครับ มันจะมีความให้ตัวการซับแรงอะไรที่มันอาจจะนุ่มนวล กว่าปกตินะครับ ก็อันนั้นก็เดี๋ยวต้องไปลองดูข้างหลังดูว่าถ้าเรานั่งเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะนะครับ แต่เที่ยวขามาตอนช่วงเดินทางตอนแรกเนี่ยก็ได้นั่งข้างหลังมาก็ถือว่าสบายดีนะครับ ช่วงรอยต่อถนนขอบถนนคอสะพานเนี่ยนิ่มๆเลยเนี่ยเราขึ้นคอสะพานนะนะครับ เนี่ยไปนิ่มๆนะอ่าอันนี้เราขับกันอยู่ในโหมดธรรมดานะเรายังไม่ได้กดพวกโหมดสปงสปอร์ตอะไรมันเยอะแยะนะครับ ก็ถือว่าตอบสนองดีนะครับ ตอบสนองดี ตำแหน่งผู้นั่งขับขี่เนี่ยก็ตามสไตล์รถ MPV นะครับก็คือ กว้างนะครับมองเห็นทัศนวิสัยดีมากนะครับ แล้วก็มีตัว Head Up Display ขึ้นบอกข้อมูลด้วยนะครับ กับฟังก์ชันที่จำเป็นมีมาให้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เรียกว่ามีมาเพียบนะ เรียกว่ามีมาเพียบเลยนะครับ ตามสไตล์ของเจ้า บี วาย ดี Denza เนี่ยเขาใช้ Denza เลยนะ แต่จริงๆก็คือเป็นลูกของ บี วาย ดี นั่นแหละนะครับ วันนี้เรากำลังเดินทางต่อไปเราขึ้นมาทางด่วนแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ถ้ามีโอกาสก็ไปลองกันดู เพราะว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างตัดสินใจไม่ยากนะ กับแบรนด์ ยุโรปแบรนด์ญี่ปุ่น แต่ได้สมรรถนะที่ไม่ต่างกันเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ประเด็นการใช้งานของคุณแล้วแหละว่ายังไงนะครับ สำหรับ feeling พวงมาลัยนะ รถใหญ่ๆอย่างเงี้ย พวงมาลัยเนี่ยผมว่ากระชับอยู่นะ แล้วก็ค่อนข้างแม่นนะครับ แล้วก็ อัตราเร่งเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ พอเราเหยียบปุ๊บก็ปุ๊บพุ่งเลยนะเนี่ยเรานั่งกันเต็มๆแล้วรถหนักสองตันกว่านะสองตันกว่าเนี่ยถือว่า หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า หนึ่งคือคันนี้เป็นสองมอเตอร์หน้าหลังเลยเป็น all wheel นะครับ เพราะฉะนั้นสามร้อยเกือบสี่ร้อยแรงม้ามันเหลือเฟือใช้งานอยู่แล้ว แรงบิดก็เยอะนะ แรงบิดก็เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ใช่ปัญหาในการขับขี่ช่วงล่างอ่ะอันนี้อาจจะต้องมีการปรับกันนะเพราะว่าอย่างอย่างบางทีบางคนอาจจะรู้สึกมันนุ่มไปนะครับ อ่าอย่างเวลาเราโยกเนี่ยไหมเราโยก ก็ไม่ได้ย้วยไม่ได้อะไรมากมายนะ ไปได้ไปได้นะ ไปได้นะครับ ก็ตามสไตล์ของไดซัสก็คือพวกช่วงล่างที่ไม่ใช่แบบมีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามายุ่ง มีถุงลมเข้ามายุ่งเนี่ยผมว่ามันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ อาจจะไม่ได้แข็งสปอร์ตจนเกินไป เน้นนั่งสบาย เน้นเดินทางสบายๆนะครับ นี่นะครับ ระบบช่วงล่างตัวไดซัสเนี่ยฮะเขาสามารถปรับได้ด้วย ตอนเราวิ่งมาเราใช้แค่สบายนะครับ ความรู้สึกก็อาจจะ เรียกว่าไง มียุนยุนหน่อยนะครับ ถ้าเราตั้งสปอร์ตเนี่ยน่าจะแน่นหนึบแน่ๆนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยปรับได้ด้วย เป็นสบายเป็นสปอร์ตนะครับ รถจีนเนี่ยปรับได้เพียบนะครับ เรียกว่าเราควบคุมในตัวเราเองนะครับ แต่ว่าเราชอบอันไหนเนี่ยเราต้องเลือกดูเองว่าประมาณไหนนะเออเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่าเพียบเลย ฟังก์ชันในนี้ผมว่าต้องนั่งเล่นสักวันหนึ่งอะให้เซลล์น้องเซลล์นั่งสอนสักวันหนึ่งนะแล้วเราไปเรียนรู้เองที่บ้านถึงจะใช้งานได้คล่องแคล่วนะครับ
มากนะครับ ชัดสุดๆ จะหาไม่ได้นะครับในเครื่องญี่ปุ่นไม่มีชัดอย่างนี้
อ่าตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่ห้องโดยสารด้านหลังนะ ก็ เดินทางมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ แน่ๆก็คือสะดวกสบาย นะครับ ตรงนี้สามารถปรับได้ทุกอย่างเลยจะเอนจะนอนจะเลื่อนเนี่ยปรับที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีม่านให้ด้วยนะ มีม่าน เราสามารถใส่ไว้แล้วก็พรางแสงได้ประมาณหนึ่งนะครับ รวมถึงด้านบนเนี่ยเราก็เปิดได้นะ เปิดได้หน้าหลังเลย อ่านะครับ คือนั่งข้างหลังเนี่ยต้องบอกเลยนะ feel การนั่งข้างหลังคือนุ่มนะ นุ่มแล้วก็ ถ้า เร็วๆหน่อยก็มีอาการติดโยนเล็กน้อยนะครับ แต่ตอนขับเนี่ย คนขับก็จะสนุกอยู่คันคนเดียวแหละ ตอนผมขับเมื่อกี้ผมก็สนุก ผมลืมมองหันมองข้างหลัง <laughs> พอถามน้องๆข้างหลังแล้วเออ ลืมไปนะครับว่าข้างหลังรถยาวๆเงี้ยธรรมดาแหละ จะมากจะน้อยแค่นั้นเอง จะต้องมีอาการโคลงๆดีดๆบ้างนะครับ เพราะตัวนี้เน้นนุ่ม พอเน้นนุ่มปุ๊บแถวสองเนี่ยจะนั่งสบาย แต่แถวสามเนี่ยจะลำบากหน่อยนะครับ ก็เนี่ยแหละประมาณนี้ Denza D ไนน์ ถือว่า ราคาเนี่ยมันเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับผมนะผมว่าเพราะว่า ไม่ได้แพงจนเกินไปนะแล้วก็ออปชั่นต่างๆที่ได้มาแล้วสมรรถนะที่ได้ลองขับมาเนี่ย เร่งแซงดีมากอัตราเร่งดีมากทั้งเรานั่งกันมาสี่คนเต็มๆนะสัมภาระบ้างเล็กน้อยเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในการใช้งานที่ใกล้เคียงจริงนะครับ การมานั่งแถวที่สองก็สบายตามสไตล์ของรถเขาเพราะว่ารถคันนี้เน้นนั่งแน่นอนอยู่แล้วนะเรานั่งกับเบาะเนี่ยฮะเบาะแบบ captain seat นะครับสามารถเดินผ่านตรงนี้ได้ไปข้างหลังนะทุกอย่างควบคุมที่ตัวนี้ ควบคุมที่ตรงนี้หมดเลยนะครับอ่าตรงนี้มีนี่ด้วยนี่สามารถเป็นโต๊ะออกมา สามารถวางของเหมือนเหมือนเครื่องบินเลยเนี่ยมีช่องให้มีที่วางโทรศัพท์หรือเราจะเอาโน้ตบุ๊กมาวางทำงานผมว่าก็ได้นะเนี่ยแข็งแรง เนี่ย แปะแปะแรงๆนี่ก็ยังโอเคอยู่เลยนะอ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Denza D ไนน์ คันนี้เป็น Performance All Wheel Drive นะครับ
สำหรับเครื่องเสียงในคันนี้นะครับ Dynow Audio ไม่ธรรมดานะครับ เครื่องเสียงนี้ ยุคหนึ่งเคยดังมากๆครับ แล้วปัจจุบันเขาก็ยังทำอยู่นะครับ ก็ติดตั้งมาใน Denza D ไนน์ คันนี้ครับ
ในส่วนของฟังก์ชันแอร์นะครับที่นั่งด้านหลังนะสามารถควบคุมเองตรงนี้ได้นะครับแต่ก็จะมีฟังก์ชันพิเศษในการล็อกหน้าจอนะครับ ล็อกจากจอกลางนะครับ ให้ด้านหลังไม่สามารถปรับตั้งอะไรเองได้ซึ่ง คิดไปคิดมาผมว่าเออโอเคนะอย่างสมมุติเราเป็นพ่อแม่ลูกไปด้วยกันใช่ไหมด้านหลังเราจะได้ล็อกไว้ไม่ให้เขาปรับเล่นอะไรได้นะครับเพราะว่าถ้าเขาปรับเล่นได้ก็คงจะวุ่นวายพอสมควรนะอ่านี่เป็นฟังก์ชันที่เรียกว่าเหมาะกับการเดินทางกันแบบครอบครัวมีดงมีเด็กเงี้ยโอเคเลยนะครับ นี่นะครับคือที่นั่งเราเนี่ยจะมีตัว จอตรงแต่ละที่ใช่ไหมสองอันเลยนะครับวิธีการปลุกเขาปุ๊บเหมือนสมาร์ทโฟนเลย การควบคุมของหน้าจอนี้นะมีได้เพลงที่นั่งระบบปรับอากาศแสงสว่างตู้เย็นซันรูฟนะครับได้หมดเลยอ่าอย่างที่นั่งนะกดปั๊บเนี่ยสามารถปรับเบาะนะครับตำแหน่งต่างๆแล้วก็ตำแหน่งการนวดเนี่ยนี่ได้ด้วยนะเพียบเลยนะครับผ่อนคลายบรรเทาเป็นคลื่นเป็นจังหวะ ยืด แรงเบาได้หมดเลยนะอืมนะครับปรับอากาศก็สามารถปรับเบาะให้มีความเย็นที่ตัวเรานั่งได้นะครับปรับเอนปรับอะไรได้หมดเลยนะครับ อ่าซันรูฟนะครับปรับได้สองท่อนนะครับตัวหน้าเนี่ยทำได้แล้วก็เลื่อนนะเนี่ยพอเราเลื่อนปุ๊บนี่เห็นไหม ตัวนั้นเปิดละนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับปิดขึ้นปุ๊บนี่ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็บังคับได้ด้วยนะครับนี่นะครับเป็นซันรูฟด้านหลังนะนี่
โปรดคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย
เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะเปิดปุ๊บนี่ก็เปิดได้ไหม อ่านะครับนี่นะครับ ถ้าเราเปิดซันรูฟเราก็ต้องเปิดตัวนี้เราต้องมาอันนี้ม่านเนี้ยอันนี้เราเปิดนี้ กดมานี้แล้วเราก็กดเปิดนะครับ ก็เรียกว่าสามารถใช้งานได้นะครับสามารถใช้งานได้นะครับก็เลือกได้หมดเลยนะครับมีที่ตรงนี้นะครับ อ่านอกจากนี้ก็คือนี่ระบบตู้เย็นเนี่ยก็สามารถปรับเซตได้ตรงนี้ด้วยเราสามารถตั้งอุณหภูมิตั้งแต่ลบหกองศาถึงห้าสิบองศาได้นะครับตู้เย็นตัวนี้นะครับ ตู้เย็นตัวนี้ก็จะมีข้อจำกัดคือช่วงว่างตรงนี้ ต้องห่างพอสมควรนะเขาถึงจะเปิดให้เรานะนี่ครับอ่านะตอนนี้ห่างได้เขาจะเปิดให้ไหม เขาจะเปิดให้นะครับนี่เราตั้งไว้ประมาณลบสุดเลยเนี่ยโอ้โหตัวนี้น้ำแข็งขึ้นแล้วนะครับนี่ น้ำแร่เย็นจัดเลยนะครับแช่บงแช่เบียร์ได้สบายมากนะครับรวมถึงเราสามารถแช่ของร้อนได้ด้วยนะตรงนี้เนี่ย อ่า นะครับนี่นะครับด้านหลังเนี่ยพับได้นะพับมานี่เลยแต่ว่าเบาะตัวนี้ต้องเลื่อนมาข้างหน้าหน่อยนะครับเรียกว่าพับได้แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเลื่อนได้เล็กน้อยนะครับ อ่าตอนมันเปิดตัวเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้ไปเล่นเลยนะครับพอวันนี้เรามาทดสอบนะครับมา group test กับทาง Denza D ไนน์ เราก็เลยได้ลองกันนะครับว่า เบาะเนี่ยอเนกประสงค์ดีจริงๆนะครับและพื้นที่ด้านหลังก็เหลือเยอะด้วยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงที่เราเปลี่ยนมานั่งกับเจ้า Denza D ไนน์ นะครับเป็นตัว Premium ตัว Premium ก็คือเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับก็มีแรงม้าสามร้อยกว่าแรงม้านิดๆน้อยกว่าตัวขับ สี่ สองมอเตอร์อยู่ ไม่เยอะมากนะแต่เท่าที่เราได้สัมผัสถึงพละกำลังที่เรานั่งมาเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า มันไม่ต่างกันมากเท่าไหร่เวลาเราใช้งานนะครับแต่สิ่งที่ ต่างกันนะครับที่เรารู้สึกได้ก็คือ ความเงียบในห้องโดยสารนะครับซึ่งรู้สึกว่าตัว Performance All Wheel Drive เนี่ยเขาจะ เก็บเสียงแล้วก็ป้องกันเสียงต่างๆได้ดีกว่านะครับเรียกว่า ตาม รุ่นตามราคาเลยนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยนะตัวนี้จะมีการตกแต่งที่แตกต่างตัวนี้จะเป็นเหมือนผ้านะแต่ตัว Performance เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกำมะหยี่นะครับตรงนี้นะผ้าทั้งคันเลยนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับตรงพวกนี้ เบาะเบอร์ต่างๆทุกอย่างฟังก์ชันต่างๆตู้เย็นก็ยังมีเหมือนกันนะครับตัวเบาะนี่ก็ปรับได้เหมือนกันนะนะปรับได้เหมือนกันมีฟังก์ชันทุกอย่างครบถ้วนเหมือนกัน เอนได้เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันนะครับ อ่านี่ก็คือจุดต่างนะครับนอกจากนี้แล้วก็ระยะทางวิ่งของตัวนี้จะได้มากกว่าตัว Performance อยู่นิดหน่อยนะครับวิ่งจริงก็ไม่ได้ต่างจากจากการเคลมเขามากมายนะครับตัวนี้น่าจะวิ่งได้ไกลกว่าแน่นอนเพราะว่าเป็นแค่แค่มอเตอร์เดี่ยวนะครับ อ่า อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องช่วงล่างคันนี้ แตกต่างจากตัว Performance All Wheel Drive ชัดเจนเลยตัวนู้นน่ะจะนุ่มนวลนุ่มไปแบบนุ่มเหมือนมันนั่งเหมือนเหมือนในถุงลมอะไรประมาณนั้นเลยนะครับแต่ตัวนี้จะรู้สึกถึงความเป็นรถยนต์ทั่วๆไปที่เรานั่งๆกันอยู่นี่แหละ คือเรียกว่า มีอาการ แบบดีดอะไรเงี้ยได้ได้สัมผัสถึงเลยไม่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 นุ่มแบบตรงนั้นเวลาเวลาลงคอสะพานอ่ะคันนั้นอ่ะจะรู้สึกแบบว่ามัน ไปนุ่มๆไปทั้งทั้งลำเลยนะครับแต่อันนี้มันขึ้นเป็นเป็นแผ่นๆเลยนะรู้สึกอย่างนั้นเลยนะครับแล้วตึงตังกว่าเยอะเลยนะครับแต่ ต้องบอกว่า ถ้าชอบ feel แข็งๆหน่อยคันนี้ จะรู้สึกนั่งแล้วรู้สึกนั่นกว่าบางทีบางคนไปนั่งคันพวกนั้นนะเขาจะรู้สึกว่ามัน มันมันเวียนหัวมันเมารถเพราะว่ามันนุ่ม นุ่มแล้วมันมันออกจะมีอาการเหมือนโคลงๆนะอ่าแต่ไม่ไม่ได้เยอะมากมายถ้าเทียบกับคันนี้นะคันนี้จะไปแบบแข็งๆเลยนะครับก็ ต้องไปลองดูนะครับถ้าจะซื้อทั้งทีนะผมว่าไปลองดูเพราะราคามันต่างกันอยู่ประมาณ เจ็ดแสน นะ อ่ากับออปชั่นหลายๆตัวซึ่งถามว่า เท่าที่ผมสัมผัสกับคันตัว Premium คันนี้ผมว่าสำหรับผมนะตัวนี้ก็โอเคนะคุ้มค่ากับฟังก์ชันต่างๆที่ให้มานะครับ ทุกสิ่งอย่างที่ได้มาก็ครบคล้ายๆกันเพียงแต่ว่า หลายๆจุดอาจจะไม่หรูหราเท่านะครับแล้วก็พละกำลัง ของมอเตอร์ไฟฟ้าจะไม่เท่าว่ามีไม่แค่มอเตอร์เดียวนะครับแต่แบตเตอรี่เท่ากันนะครับระยะทางวิ่งก็ต่างกันไม่เยอะ อ่าก็เป็น feel ของการได้นั่งเจ้า Denza D ไนน์ นะครับนี่นะครับเนี่ยจะเห็นนะเวลาคอสะพานอ่ะ จะเด้ง อ่าแต่คัน Performance เนี่ยเขาจะ ลงคนละแบบอาการคนละแบบเลยนะครับคนละแบบชัดเจนเลยอันนี้ชัดเจนตอนแรกก็สงสัยเพราะว่ารูปร่างภายนอก ถ้าไม่ติดที่โลโก้ท้ายรถจังๆนะ ก็แทบไม่รู้เลยว่ามันเป็นคนละรุ่นกันนะครับอ่าก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Denza D ไนน์ Premium คันนี้ครับ ครับและนี่ก็เป็นประสบการณ์ในการมาได้ลองนั่งนะครับเจ้า Denza D ไนน์ นะครับก็เรียกว่าสองรุ่นของเขาเนี่ยก็มีความแตกต่างกันที่ช่วงล่างหลักๆเลยนะเพราะว่าตัวท็อปเนี่ยก็เรียกว่าเน้นความนุ่มนวลนั่งสบายนะครับรวมถึงออปชันต่างๆที่มาแบบจัดเต็มราคาก็สองล้านกลางๆซึ่งถือว่าราคาจับต้องได้ง่ายเลยนะครับใช้งานคุ้มค่ากับราคาแบบนี้นะครับส่วนในรุ่นเริ่มต้นน่ะหนึ่งล้านเก้าเก้าอ่ะก็ไม่ถึงสองล้านเพราะฉะนั้นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับถ้าเราไม่ได้ต้องการออปชันอะไรมากมายเนี่ยก็เป็นรถที่น่าสนใจเลยสำหรับการใช้งานเรียกว่าใช้ไปรับลูกส่งลูกเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยสามารถไปจอดรอได้ไปอะไรได้เรียกว่าไม่มีมลพิษไม่มีเสียงไม่มีอะไรใดทั้งสิ้นคือสามารถไปจอดตรงไหนก็ได้ไม่มีใครมาว่าเราเพราะว่าถ้าเป็นรถธรรมดาเนี่ยไปจอดเนี่ยก็จะมีกลิ่นควันกลิ่นอะไรเขาก็จะขอความร่วมมืออยู่แล้วว่าไม่ให้จอดนะครับก็เอาเป็นว่าสองตัวเลือกนี้สองรุ่นนี้เป็นรถไฟฟ้าทั้งคู่แตกต่างกันที่ออปชั่นแล้วก็ราคานะครับซึ่งถ้าดูกับออปชั่นแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าทั้งคู่อยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณต้องการใช้รถ ในแนวทางไหนนะครับถ้าเน้นทั้งทีสะดวกสบายก็ไปตัวท็อปไปเลยนะครับใช้ตัวท็อปไปเลยแต่ถ้าเน้นใช้งานคุ้มค่าตัวเริ่มต้นก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างไรเพราะฉะนั้นก็เรียกว่า ทั้งสองรุ่นเนี่ยเป็นรถที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับ MPV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก Denza D ไนน์ ครับ